ณ หมู่บ้านชายป่าอันอุดมสมบูรณ์นามว่าบ้านไพรประจัน มีชายหนุ่มนามว่าจัน เขามีรูปร่างสูงใหญ่ กำยำ แต่มีนิสัยชอบโอ้อวด พูดจาเกินจริงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน จันก็จะเติมแต่งเรื่องราวให้ดูยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริงเสมอ จนใครๆในหมู่บ้านต่างก็เอื่อมระอาในความขี้โม้ของเขา แต่ก็ไม่มีใครกล้าตักเตือนอย่างจริงจัง เพราะจันเป็นคนเสียงดัง และชอบทำเป็นไม่พอใจเมื่อมีใครไม่เห็นด้วยกับเขา มิ่งเพื่อนสนิทของจัน ผู้มีนิสัยใจเย็น สุขุม มักจะคอยเตือนสติจันอยู่ห่างๆ แต่น้อยครั้งที่จันจะฟัง วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านกำลังนั่งล้อมวงคุยกันใต้ร่มไม้ใหญ่ จันก็เดินเข้ามาสมทบ พร้อมกับแบกกระต่ายป่าตัวเล็กๆมาหนึ่งตัว ดูนี่สิทุกคน จันตะโกนเสียงดัง เมื่อเช้านี้ข้าไปล่าสัตว์มา ข้าเจอเสือโคร่งตัวมหึมา มันกำลังจะตะครุบกระต่ายตัวนี้ แต่ข้าใช้ฝีมืออันเหนือชั้น พุ่งเข้าใส่เสือร้ายอย่างไม่กลัวเกรง และขับไล่มันไปได้ แล้วก็จับกระต่ายตัวนี้มาได้อย่างสบายๆ ชาวบ้านบางคนพยักหน้าหงึกงัก บางคนก็แอบถอนหายใจ เพราะรู้ดีว่าจันมักจะพูดเกินจริงเสมอ ตาชื่น ชายชราผู้ผ่านโลกมามาก เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า พ่อหนุ่มจัน การเล่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่การพูดความจริงนั้นดีกว่ามากนะจ๊ะ จันทำหน้าบึ้งเล็กน้อย ตาชื่นไม่เชื่อข้าหรือจ๊ะ ข้าพูดเรื่องจริงทุกคำนัก มิ่งรีบเปลี่ยนเรื่อง ว่าแต่พ่อหนุ่มจันจะเอาเนื้อกระต่ายไปทำอะไรจ๊ะ จันยิ้มกริ่ม แน่นอน ข้าก็จะนำไปแบ่งปันให้ทุกคนในหมู่บ้านได้กินกันไง นี่แหละคือยอดนักล่าผู้ใจดีอย่างข้า คำพูดของจันเรียกเสียงหัวเราะเบาๆจากชาวบ้านบางคน ที่รู้ดีว่าจันมักจะแบ่งปันก็ต่อเมื่อมีคนขอร้องเท่านั้น ข่าวลือเรื่องที่จันปราบเสือได้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน แต่ถึงแม้จันจะพยายามพูดซ้ำๆย้ำบ่อยๆ ก็มีชาวบ้านหลายคนที่ยังคงไม่ปักใจเชื่อนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงมา ชายชราอีกคนในหมู่บ้าน ผู้ที่เคยเป็นนายพรานมาก่อน ลุงมามองจันด้วยสายตาฉงน และมักจะยิ้มมุมปากเมื่อได้ยินจันโอ้อวด พ่อหนุ่มจัน การเล่าเรื่องนั้นต้องมีหลักฐานนะจ๊ะ เสือโคร่งไม่ใช่สัตว์ที่ใครจะขับไล่ได้ง่ายๆหรอก ลุงมาเอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง ขณะที่จันกำลังคุยโวถึงความกล้าหาญของตนเอง จันทำเป็นไม่สนใจคำพูดของลุงมาแต่ในใจก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิด มิ่งพยายามที่จะเบี่ยงประเด็นใช่จะลุงมาแต่พ่อหนุ่มจันก็มีพละกำลังมากจริงๆนะจ๊ะ ลุงมาพยักหน้าใช่พละกำลังก็ส่วนหนึ่งแต่การเผชิญหน้ากับสัตว์ป่านั้น ต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์มากกว่าแค่กำลัง คำพูดของลุงมาทำให้ชาวบ้านหลายคนเริ่มพยักหน้าตาม และเริ่มซุบซิบกันถึงความจริงของเรื่องที่จันเล่า ความสงสัยของชาวบ้านเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครกล้าถามจันตรงๆแต่ก็เริ่มมีคำถามและข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆที่ทำให้จันรู้สึกอึดอัด วันหนึ่งป้าชื่น หญิงชราผู้ชอบจับกลุ่มคุยกับชาวบ้านพูดขึ้นมาว่าน่าแปลกนะ เสือโคร่งแถวนี้ก็ไม่เคยหายไปไหนนานปกติถ้ามีคนไปล่ามัน มันก็มักจะทิ้งร่องรอยไว้บ้าง หรือไม่ก็มีข่าวว่ามันเปลี่ยนถิ่นไปเลย คำพูดนี้ทำให้จันเหงื่อตกเล็กน้อยแต่ก็ยังคงตีหน้าขรึม เสือตัวนั้นมันคงกลัวข้ามาก เลยรีบหนีไปซะไกลจนไม่กล้ากลับมาเหยียบย่างแถวนี้อีกจันตอบอย่างไม่ลดละ แต่สายตาของชาวบ้านที่มองมาบ่งบอกถึงความไม่เชื่อถือที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจันเริ่มรู้สึกว่าคำพูดโอ้อวดของเขา กำลังย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองแล้ว เรื่องราวการโอ้อวดของจันและความสงสัยของชาวบ้าน ในที่สุดก็ไปถึงหูของพระราชาพรหมวิชัยกษัตริย์ผู้ทรงปรีชาสามารถ และชอบใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาพระราชาทรงได้ยินมาว่าจันเป็นคนเก่งกาจในการล่าสัตว์ จึงมีพระประสงค์ที่จะทดสอบความสามารถของจัน เพื่อที่จะให้ชาวบ้านได้เห็นความจริงด้วยตาของตัวเอง วันหนึ่งพระราชาพรหมวิชัยเสด็จมายังหมู่บ้านไพรประจัน พร้อมด้วยเหล่าทหารและข้าราชบริพาร การมาเยือนของพระราชาสร้างความตื่นเต้นให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่อพระราชาได้พบกับจัน พระองค์ก็ตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความท้าทาย พ่อหนุ่มจันข้าได้ยินกิตติศัพท์ความกล้าหาญของเจ้ามานาน ว่าเจ้าเป็นยอดนักล่าที่สามารถปราบเสือร้ายได้ ข้าจึงอยากจะขอให้เจ้าช่วยงานสำคัญอย่างหนึ่ง จันรู้สึกภูมิใจที่พระราชาทรงรู้จักตนจึงรีบก้มกราบและตอบรับอย่างกระตือรือร้น เป็นเกียรติอย่างยิ่งพะยะค่ะข้าพร้อมที่จะรับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสมอ พระราชาทรงยิ้มเล็กน้อยดีมากในป่าลึกใกล้หมู่บ้านของเจ้า มีช้างป่าตัวหนึ่งกำลังสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านแถบนั้น มันตัวใหญ่มาก และดุร้าย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ข้าอยากให้เจ้าไปจับช้างตัวนั้นมาให้ข้า หากเจ้าทำได้ ข้าจะปูนบำเหน็จรางวัลให้เจ้าอย่างงาม คำพูดของพระราชาทำให้จันถึงกับหน้าซีด เพราะช้างป่าตัวใหญ่และดุร้ายนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะจับได้ง่ายๆ ยิ่งไปกว่านั้น จันไม่เคยมีประสบการณ์ในการจับช้างเลย เขาทำได้เพียงล่าสัตว์เล็กๆเท่านั้น แต่ด้วยนิสัยชอบโอ้อวดที่ติดตัว จันก็ตอบรับไปโดยไม่คิด ได้พะยะค่ะ แค่ช้างป่าตัวเดียว ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับข้าเลย ข้าจะนำมันมาถวายพระองค์ให้ได้พะยะค่ะ พระราชาทรงพยักหน้า ดีมาก ข้าจะให้เวลาเจ้าสามวัน หากทำได้ ชื่อเสียงของเจ้าจะเลื่องลือไปทั่วแคว้น จันก้มลงกราบอีกครั้ง แต่ในใจกลับร้อนรน เพราะรู้ดีว่าตัวเองได้พูดเกินความจริงไปไกลแล้ว หลังจากที่พระราชาเสด็จกลับไป ความฮึกเหิมของจันก็มาลายหายไปสิ้น เหลือไว้เพียงความวิตกกังวลอย่างหนัก เขาเดินกลับบ้านด้วยท่าทางหงอยเหงา ไม่ได้คุยโวโอ้อวดเหมือนเคย ชาวบ้านต่างมองจันด้วยสายตาหลากหลาย ทั้งสงสาร สมเพชร และบางคนก็แอบยิ้มมุมปากด้วยความสมน้ำหน้า มิ่งสังเกตเห็นท่าทางผิดปกติของเพื่อน จึงเดินเข้าไปหา จัน เจ้าเป็นอะไรไปจ๊ะ ดูท่าทางไม่สบายใจเลย มิ่งถามด้วยความเป็นห่วง จันถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเล่าเรื่องที่พระราชรับสั่งให้ไปจับช้างให้มิ่งฟังทั้งหมด ข้าจะทำอย่างไรดีมิ่ง ข้าไม่เคยจับช้างมาก่อน ยิ่งกว่านั้น ข้าแค่พูดโม้ไปเรื่อย ข้าจะไปจับช้างดุร้ายตัวนั้นได้อย่างไร จันพูดด้วยน้ำเสียงหมดหวัง มิ่งนั่งลงข้างๆ และพยายามปลอบใจ ก็เจ้าชอบพูดโอ้อวดอยู่เสมอ คราวนี้ก็เลยเจอเรื่องเข้าจนได้ แต่ไม่ต้องกลัวไปจ้า เรามาช่วยกันคิดหาทางออกดีกว่า จันเงยหน้ามองมิ่งด้วยความหวัง เจ้าจะช่วยข้าหรือมิ่ง ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจริงๆ มิ่งพยักหน้า แน่นอนสิเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนี่นา แต่คราวนี้เจ้าต้องเลิกโม้เสียทีนะ จันพยักหน้ารับอย่างรวดเร็ว ข้าสัญญา ข้าจะไม่โม้อีกแล้ว ถ้าข้าผ่านเรื่องนี้ไปได้ ข้าจะพูดความจริงตลอดไป สองสหายช่วยกันคิดหาวิธีจับช้าง แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก เพราะไม่มีใครในหมู่บ้านที่มีความรู้เรื่องช้างมากนัก จันเริ่มท้อแท้ สงสัยข้าจะต้องอับอายขายหน้าไปทั่วแคว้นแน่ๆ มิ่งปลอบใจ อย่าเพิ่งท้อสิ ยังมีเวลาเหลืออีกสองวัน บางทีเราอาจจะเจอทางออกก็ได้ ทั้งคู่ก็นั่งเงียบไปพักใหญ่ ต่างฝ่ายต่างจมอยู่ในความคิดของตัวเอง ความมืดเริ่มโรยตัวลงมา เสียงแมลงกลางคืนดังระงม ทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวง จันมองออกไปนอกหน้าต่าง จิตใจเต็มไปด้วยความกังวล ไม่รู้จะทำอย่างไรดีกับสิ่งที่ตัวเองได้ก่อขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น จันและมิ่งยังคงนั่งปรึกษากัน ใบหน้าของจันดูอิดโรยจากการอดนอน มิ่งลองเสนอความคิดต่างๆ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีทางไหนที่จันจะทำได้จริง ถ้าอย่างนั้น เราควรไปขอคำแนะนำจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านไหมจ๊ะ มิ่งเอ่ยขึ้น จันพยักหน้าอย่างเห็นด้วยทันที ใช่เลย ตาชื่นไงจ๊ะ ตาชื่นต้องมีทางออกแน่ๆ เพราะตาชื่นมีประสบการณ์มากที่สุด ทั้งคู่จึงรีบเดินตรงไปยังบ้านของตาชื่น เมื่อไปถึงบ้านตาชื่น พบว่าตาชื่นกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่ใต้ถุนบ้าน ตาชื่นมองเห็นสองหนุ่มเดินเข้ามาด้วยสีหน้ากังวล จึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงใจดี มีอะไรกันหรือพ่อหนุ่มทั้งสอง ดูหน้าตาไม่ค่อยสดใสเลยนะจ๊ะ จันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตาชื่นฟังอย่างละเอียด ตั้งแต่เรื่องที่เขาโอ้อวด ไปจนถึงพระราชาสั่งให้ไปจับช้าง และความหวาดกลัวที่อยู่ในใจ ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจะตาชื่น ข้ากลัวมาก ข้าต้องขายหน้าแน่ๆ จันพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ตาชื่นวางตะกร้าลง และมองจันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พ่อหนุ่มจันเอ๋ย นี่แหละคือผลของการพูดเกินจริง แต่ไม่ต้องห่วงไป ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ตาชื่นหยุดคิดชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยต่อ การจะจับช้างนั้นไม่ได้ใช้แค่กำลังอย่างเดียว แต่ต้องใช้ปัญญาและความเข้าใจในตัวช้างด้วย ช้างป่าแต่ละตัวก็เหมือนคนเรานี่แหละ มีนิสัยแตกต่างกันไป จันและมิ่งตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ ตาชื่นจึงเริ่มเล่า เมื่อนานมาแล้ว สมัยที่ตายังหนุ่ม ตาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับช้างป่าตัวหนึ่ง มันฉลาดมาก และไม่เคยมีใครจับมันได้ จนกระทั่งมีพรานคนหนึ่ง ไม่ได้ใช้กำลังเลย แต่ใช้วิธีทำความเข้าใจมัน และหลอกล่อให้มันเข้ามาเอง จันรีบถามด้วยความกระตือรือร้น แล้วเขาทำอย่างไรหรือจะตาชื่น ได้โปรดบอกข้าด้วยเถิด ตาชื่นยิ้มเล็กน้อย มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทน และการสังเกต แต่ก่อนอื่น เจ้าต้องไปหาคนที่เคยเห็นช้างตัวนั้นจริงๆเสียก่อน และถามพวกเขาว่าช้างตัวนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้าง จันพยักหน้ารับทันที รู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้างแล้ว หลังจากได้รับคำแนะนำจากตาชื่น จันและมิ่งก็ออกเดินทางไปทั่วหมู่บ้าน เพื่อสอบถามชาวบ้านที่เคยเห็นช้างป่าตัวนั้น หรือแม้แต่เคยได้ยินเรื่องราวของมัน แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้จันรู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้น เพราะแต่ละคนเล่าถึงช้างด้วยลักษณะที่แตกต่างกันสิ้นเชิง ลุงเผือก ชายชราอีกคนบอกว่าช้างตัวนั้นมีงวงยาวเหมือนงูใหญ่ ป้าสีแม่ค้าในตลาดเล่าว่าช้างตัวนั้นมีหูใหญ่เหมือนพัดโบก ส่วนหนุ่มแก้ว ช่างฟันไม้ยืนยันว่าขาช้างใหญ่เหมือนเสาเรือน และยายจำปา หญิงชราผู้ชอบหาของป่าบอกว่าหางของมันยาวเหมือนเชือก นี่มันอะไรกันจะมิ่ง จันพูดอย่างท้อแท้ แต่ละคนเล่าไม่เหมือนกันเลย แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าช้างตัวนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรกันแน่ มิ่งเองก็รู้สึกงงงวยไม่แพ้กัน แต่เขาก็ยังพยายามคิดหาเหตุผล บางทีพวกเขาอาจจะเคยเห็นช้างจากมุมที่แตกต่างกันก็ได้นะจ๊ะ เหมือนกับว่าเห็นแค่บางส่วนของมัน จันนั่งลงถอนหายใจ แต่ถ้าข้าไม่รู้ว่าช้างตัวจริงเป็นอย่างไร ข้าจะไปจับมันได้อย่างไรกันเล่า ทั้งสองกลับไปหาตาชื่นอีกครั้ง และเล่าถึงสิ่งที่ได้ยินมาทั้งหมด ตาชื่นฟังอย่างตั้งใจ แล้วยิ้มเล็กน้อย นี่แหละคือสิ่งที่ตาอยากให้เจ้าเรียนรู้ การมองสิ่งใดเพียงด้านเดียว หรือเชื่อในสิ่งที่ตนเองได้เห็นเพียงบางส่วน ย่อมนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ ชายตาบอดคลำช้างก็เช่นกัน พวกเขาไม่สามารถมองเห็นช้างทั้งตัวได้ จึงได้แต่เชื่อในสิ่งที่ตนเองสัมผัส จันพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วข้าจะต้องทำอย่างไรต่อไปจะตาชื่น ข้าจะรู้จักช้างตัวนั้นได้อย่างไร ตาชื่นเอ่ยด้วยน้ำเสียงลึกลับ เจ้าต้องใช้ตาใจมองจัด ไม่ใช่แค่ตาเนื้อ และสิ่งที่เจ้าต้องการ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นักหรอก เจ้าต้องตามหาผู้รู้แห่งป่า ผู้ที่สามารถมองเห็นทุกสิ่งในป่าได้รอบด้าน แม้จะไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ตาม คำพูดของตาชื่นทำให้จันและมิ่งรู้สึกฉงน และอยากรู้ว่าผู้รู้แห่งป่าผู้นี้คือใคร จันและมิ่งเดินเข้าป่าลึกไปตามคำบอกใบ้ของตาชื่น พวกเขาเดินหาผู้รู้แห่งป่าอยู่หลายชั่วโมง ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นหนาทึบ และเสียงสัตว์ป่าที่ดังแว่วมาเป็นระยะ จันเริ่มรู้สึกท้อแท้ ตาชื่นบอกว่าไม่ไกล แต่เราเดินมานานแล้วนะมิ่ง หรือว่าตาชื่นจะแค่พูดเล่นกับเรา มิ่งยังคงมีความหวัง อดทนหน่อยจัน ตาชื่นไม่เคยโกหกหรอก บางทีเราอาจจะยังไม่เจอสิ่งที่ใช่ก็ได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังจะถอดใจ ทันใดนั้น แสงระยิบระยับก็สาดส่องลงมาจากพุ่มไม้เบื้องบน จันและมิ่งเงยหน้าขึ้นมอง ก็พบกับภาพอันน่าอัศจรรย์ บนกิ่งไม้สูง มีนกตัวหนึ่งเกาะอยู่ มันมีขนาดพอดีคำ แต่ที่น่าประหลาดใจคือนกตัวนั้นมีปีกสีเงินยวงที่สะท้อนแสงแดด เป็นประกายระยิบระยับ ราวกับทำจากโลหะเงินบริสุทธิ์ และที่ปลายปีกแต่ละข้าง มีอัญมณีสีฟ้าอ่อนประดับอยู่ นกสาริกาปีกเงินตัวนี้มองลงมาที่จันและมิ่งด้วยดวงตากลมโตสีดำสนิท พวกเจ้ากำลังตามหาข้าอยู่ใช่ไหม เสียงหวานใสดุจระฆังแก้วดังขึ้น ทำให้จันและมิ่งถึงกับตะลึง ไม่คิดว่านกจะสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ เจ้าคือนกที่พูดได้หรือ จันอุทานด้วยความประหลาดใจ นกสาริกาปีกเงินพยักหน้าเล็กน้อย ใช่แล้ว ข้าคือผู้รู้แห่งป่า ตาชื่นบอกให้พวกเจ้ามาหาข้าใช่ไหม จันและมิ่งพยักหน้ารับอย่างรวดเร็ว ใช่จ้า ตาชื่นบอกว่าท่านคือผู้รู้แห่งป่า และจะช่วยให้เรารู้จักช้างตัวนั้นได้ มิ่งเอ่ยขึ้น นกสาริกาปีกเงินกระพือปีกเบาๆ เกิดประกายแสงสีเงินเล็กๆรอบตัวมัน ถูกต้องแล้ว ข้ารู้จักช้างทุกตัวในป่านี้ รวมถึงช้างที่พวกเจ้ากำลังตามหาด้วย นกเอ่ยด้วยน้ำเสียงเปี่ยมด้วยภูมิปัญญา แต่การที่พวกเจ้าจะรู้จักมันได้จริงๆ ไม่ใช่แค่การฟังจากคำบอกเล่าของผู้อื่น แต่ต้องใช้ใจสัมผัส เหมือนที่ตาชื่นบอก พวกเจ้าต้องมองให้เห็นภาพรวม ไม่ใช่แค่เพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง จงจำไว้ว่า ความจริงไม่ได้อยู่ที่ตาเนื้อเห็นเท่านั้น แต่อยู่ที่ปัญญาที่เจ้าใช้มอง คำพูดของนกสาริกาปีกเงินทำให้จันรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในความคิด เขาเริ่มเข้าใจความหมายที่ตาชื่นเคยบอกไว้ นกตัวนี้เป็นของวิเศษที่มาพร้อมกับคำแนะนำที่ล้ำค่าจริงๆ นกสาริกาปีกเงินบอกให้จันและมิ่งเดินตามมันไป มันบินนำหน้าไปช้าๆ บางครั้งก็หยุดรอให้ทั้งสองตามทัน พวกเขาเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆในป่าลึก จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่เป็นพุ่มไม้สูงทึบ นกสาริกาปีกเงินหยุดลงบนกิ่งไม้ใหญ่ และส่งเสียงร้องเบาๆ ช้างตัวที่พวกเจ้าตาหา มันอาศัยอยู่หลังพุ่มไม้นี้ จันและมิ่งมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ เพราะพวกเขาไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยของช้างเลย แต่ข้าไม่เห็นอะไรเลยจะนก จันเอ่ยด้วยความสงสัย มันซ่อนตัวอยู่หรือจัก นกสาริกาปีกเงินยิ้ม ไม่ใช่ว่ามันซ่อนตัว แต่เป็นเพราะพวกเจ้ายังมองไม่เห็นมันต่างหาก ตอนนี้สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำ คือกลับไปที่หมู่บ้าน และนำสิ่งของเหล่านี้มา นกสาริกาปีกเงินเริ่มบอกรายการสิ่งของที่ต้องการ ซึ่งฟังดูแปลกประหลาดมาก พวกเจ้าต้องหาผ้าผืนใหญ่สีขาว กระดิ่งใบเล็กๆ ผลไม้สุกงอม และถุงผ้าเล็กๆที่ใส่ดินจากสามแยก จันและมิ่งฟังแล้วถึงกับงง สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราจับช้างได้อย่างไรจ๊ะ จันถามด้วยความไม่เข้าใจ นกสาริกาปีกเงินตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ช้างปรากฏตัวออกมาให้พวกเจ้าเห็น และมันจะเข้ามาหาพวกเจ้าเอง ไม่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องใช้ความรุนแรง แต่ต้องใช้ความเข้าใจ และความอดทน จันยังคงสงสัย แต่ด้วยความเชื่อมั่นในคำพูดของนกวิเศษ เขาจึงพยักหน้า ข้าจะไปหามาให้ตามที่ท่านบอก มิ่งเองก็รู้สึกฉงนไม่แพ้กัน แต่เขามั่นใจในปัญญาของนกสาริกาปีกเงิน พวกเราจะรีบไปนำมาให้เร็วที่สุดจัก นกสาริกาปีกเงินส่งเสียงร้องเบาๆอีกครั้ง ดีมาก เมื่อได้ของครบแล้ว จงกลับมาที่นี่ในยามเย็น แสงจันทร์จะนำทางพวกเจ้าเอง จันและมิ่งจึงรีบเดินทางกลับหมู่บ้านทันที ในใจเต็มไปด้วยคำถาม และแผนการอันชวนน่าสงสัยของนกสาริกาปีกเงิน พวกเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งของเหล่านี้จะนำไปสู่การจับช้างได้อย่างไร แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะทำตามทุกอย่าง เพราะนี่อาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยให้จันพ้นจากความอับอายขายหน้าได้ จันและมิ่งใช้เวลาช่วงบ่ายออกรวบรวมสิ่งของตามที่นกสาริกาปีกเงินบอก พวกเขาไปขอผ้าผืนใหญ่สีขาวจากป้าชื่น หายืมกระดิ่งใบเล็กๆจากเด็กๆในหมู่บ้าน เก็บผลไม้สุกงอมจากต้นหลังบ้าน และขุดดินจากสามแยกมาใส่ถุงผ้าเล็กๆ แม้จะยังไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้จะใช้จับช้างได้อย่างไร แต่ความหวังที่ริบหรี่ก็เริ่มส่องประกายขึ้นมาบ้างแล้ว เมื่อฟ้าเริ่มมืดสนิท จันและมิ่งก็เดินทางกลับไปที่พุ่มไม้ใหญ่ในป่าลึก แสงจันทร์สาดส่องลงมารำไร ทำให้บรรยากาศดูศักดิ์สิทธิ์และน่าค้นหา เมื่อมาถึง นกสาริกาปีกเงินก็บินลงมาจากกิ่งไม้ เอาสิ่งของที่ได้มาวางไว้ตรงหน้าข้า มันบอก จันและมิ่งทำตาม นกสาริกาปีกเงินใช้จะงอยปากเขี่ยกระดิ่งให้มีเสียงดังกรุงกริ่งเบาๆ แล้วใช้เท้าเขี่ยดินในถุงผ้าโปรยลงบนพื้น จากนั้นมันก็เริ่มร้องเพลง เสียงเพลงของนกสาริกาปีกเงินไพเราะจับใจ เหมือนเสียงน้ำไหลกระทบหิน ดังก้องไปทั่วป่า ท่วงทำนองชวนให้ผ่อนคลาย และในไม่ช้า แสงสีเงินเรืองรองก็เริ่มปรากฏขึ้นรอบๆตัวมัน แสงนั้นค่อยๆขยายออก ปกคลุมพุ่มไม้เบื้องหน้า จันและมิ่งมองดูด้วยความตกตะลึง เมื่อแสงนั้นจางลง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็ทำให้จันและมิ่งถึงกับอ้าปากค้าง ช้างป่าตัวมหึมายืนอยู่เบื้องหน้าพวกเขา มันมีขนาดใหญ่กว่าที่จันเคยจินตนาการไว้มาก มีงวงยาว หูใหญ่ ขาแข็งแรงเหมือนเสา และหางยาวสลวย แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองประหลาดใจยิ่งกว่าคือ ช้างตัวนั้นกำลังกินผลไม้ที่พวกเขานำมาวางไว้ด้วยท่าทีสงบ ไม่มีแววตาของความดุร้ายเลยแม้แต่น้อย นกสาริกาปีกเงินหันมาพูดกับจัน เห็นไหมจ๊ะ นี่แหละคือช้างตัวจริง มันไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่คนตาบอดคลำได้เพียงส่วนเดียว แต่มันเป็นภาพรวมของทุกส่วนที่ประกอบกัน สิ่งที่เจ้าต้องทำตอนนี้ คือใช้ผ้าผืนขาวผืนนั้น คลุมตัวช้างไว้ แล้วมันจะเดินตามเจ้าไปเอง จันรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ในชีวิต เขาเข้าใจแล้วว่าการตัดสินสิ่งใด โดยมองเพียงบางส่วนนั้นอันตรายเพียงใด เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ช้างอย่างช้าๆ ด้วยความเกรงใจ ไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่เลย แล้วใช้ผ้าผืนขาวคลุมลงบนหลังช้าง ช้างตัวนั้นก็ก้าวเดินตามจันไปอย่างว่าง่าย จันนำช้างที่คลุมด้วยผ้าสีขาวเดินกลับมายังหมู่บ้าน ท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของชาวบ้าน ไม่มีใครเคยเห็นช้างที่เชื่องขนาดนี้มาก่อน ยิ่งไปกว่านั้น จันยังดูสุขุมและนอบน้อมลงอย่างเห็นได้ชัด มิ่งเดินเข้าไปหาเพื่อนด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าทำได้แล้วจัน จันยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่ข้าคนเดียวหรอกมิ่ง นี่เป็นเพราะปัญญาของตาชื่น และความช่วยเหลือจากนกสาริกาปีกเงิน เขามองไปทางป่า ราวกับจะกล่าวขอบคุณของวิเศษที่ช่วยเขาไว้ เมื่อพระราชาพรหมพิชัยทรงทราบว่าจะนำช้างมาได้จริง ก็เสด็จมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง พระองค์ทอดพระเนตรช้างตัวใหญ่ที่ยืนนิ่งอยู่ข้างจัน แล้วตรัสถามด้วยรอยยิ้ม พ่อหนุ่มจัน เจ้าทำได้อย่างไร ไม่มีใครเคยจับช้างตัวนี้ได้เลยนะ จันก้มลงกราบ แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระราชาฟังอย่างซื่อสัตย์ ตั้งแต่ความขี้โม้ของตนเอง การได้รับคำแนะนำจากตาชื่น ไปจนถึงการพบกับนกสาริกาปีกเงิน และวิธีที่ใช้ปัญญาในการจับช้าง เขาไม่ได้โอ้อวดถึงความสามารถของตนเองเลยแม้แต่น้อย พระราชาทรงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงเพราะจันจับช้างได้ แต่เพราะจันได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า ดีมากพ่อหนุ่มจัน เจ้าได้เรียนรู้แล้วว่าการมองเห็นความจริงทั้งหมดนั้น ต้องใช้ปัญญาและความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การมองเห็นจากส่วนใดส่วนหนึ่ง และการพูดจาโอ้อวด หรือการตัดสินผู้อื่นจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน ล้วนนำไปสู่ความผิดพลาดทั้งสิ้น พระราชาตรัสด้วยเสียงก้องกังวาน ให้ชาวบ้านได้ยินทั่วกัน นับจากนี้ไป ขอให้ทุกคนจดจำเรื่องราวของจันไว้เป็นบทเรียน จงใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ ถ่อมตน และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีในสังคมของเรา จันได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระราชาอย่างสมเกียรติ แต่สิ่งที่เขาได้รับยิ่งกว่ารางวัลใดๆ คือการเป็นที่ยอมรับและนับถือจากชาวบ้าน เขากลายเป็นคนใหม่ที่พูดความจริง และเป็นผู้ที่ชาวบ้านมาปรึกษาเมื่อมีปัญหา เพราะเขารู้แล้วว่าปัญญาที่แท้จริงคือการมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างรอบด้าน และการรู้จักถ่อมตนนิทานเรื่องนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่า ความดีงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูดโอ้อวด แต่อยู่ที่การกระทำ และการใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบและเข้าใจผู้อื่น